สวัสดีค่ะ สวนสวรรค์บนตึกค่ะ วันนี้จะพามาเปลี่ยนถังน้ำหมักปลานะคะ นี่ค่ะ น้ำปัก <coughs> น้ำหมักปลาที่ทำไว้ถังเล็ก ที่ทำไว้ครั้งก่อนนี่ค่ะ มันถังเล็กไป แล้วก็ดูนะคะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ย นี่ค่ะ จุลินทรีย์เดินดีมากค่ะ ก็เลยจะพามาเปลี่ยนถังวันนี้ เปลี่ยนเป็นถังใหญ่หน่อย นี่นะคะ <coughs> ใกล้จะได้ใช้แล้วค่ะ น้ำหมักปลาเรา <coughs> เห็นไหมคะ ทำไม่ใช้ <coughs> แต่ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ดูจุลินทรีย์ก็เดินดีมากค่ะ เดี๋ยวจะพาดูเอ่อ <coughs> น้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวที่หมักไว้ใช้ในครัวเรือน ว่าจุลินทรีย์เขาเดินดีหรือเปล่านะคะ ที่เราหมักแบบแค่ใส่น้ำตาลกับผลไม้รสเปรี้ยว ว่าเขาจะมีจุลินทรีย์ <coughs> ธรรมชาติเขาเดินดีแค่ไหนนะคะ เราเปลี่ยนถังนี้เสร็จ จะพาดูนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เราสามารถเติมได้เรื่อยๆนะคะ มีเศษปลา เศษผลไม้ เศษสับปะรด เศษผลไม้ต่างๆ ที่มันช่วยย่อยสลายได้แล้วก็เอามาใส่ด้วยกันได้ <coughs> แต่ถ้าใส่ผลไม้รสเปรี้ยวจะดีค่ะ เศษมะนงมะนาว เศษมะกรูด เศษ อ่า ถ้าไม่ให้มันกลิ่นแรงมากเราก็เพิ่มน้ำตาล กากน้ำตาลหรืออะไรไปอีกก็ได้นะคะ แต่กลิ่นอย่างนี้ก็หอมนะคะ หอมดีมาก <coughs> แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่หอมค่ะ แต่สำหรับคนที่ทำสวน ปลูกผักปลูกต้นไม้ จะรู้ว่ากลิ่นแบบนี้หอม โอ้ อู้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  ก็ เห็น ขอเพิ่ม อ่ากากน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพิ่มกากน้ำตาลนิดนึงแล้วก็เพิ่มน้ำ เปลี่ยนเป็นถังดำ เปลี่ยนเป็นถังนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไปเอาน้ำมาเพิ่มนะคะ อย่าเพิ่งซีเรียสนะคะ ว่าหายไปไหน <laughs> โอ้ย นี่ เห็นไหม เราก็เพิ่มน้ำ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ พาเปลี่ยนถังน้ำหมักปลา ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราคนนิดนึง ก็เปลี่ยนเป็นถังสีดำ นี่ค่ะ ถังใหญ่ขึ้นหน่อย อืม เห็นไหมคะ อืม อืม นะคะ เราก็ได้ น้ำหมักปลา ไว้ ใช้ อย่าง เสร็จสรรพแล้ว ทีนี้จะพาดู น้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยว ที่ครั้งก่อนทำคลิปไว้ ให้ดู ว่า น้ำหมัก ผลไม้รสเปรี้ยวที่ไว้ใช้ในครัวเรือน นี่นะคะ เห็นไหมคะ จุลินทรีย์ เขาเดินดีมากค่ะ อืม เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เราก็มองไม่เห็น นี่ค่ะ นี่ได้ประมาณสามสัปดาห์หรือสองสัปดาห์แล้ว ถ้ามันเป็นแบบนี้ <coughs> พอถึงเดือนเราก็มากอง เอาแต่น้ำเขา ไว้ใช้นะคะ พวกเศษ นี้เราก็เอาไปเป็นปุ๋ยต่อค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม หอมด้วยค่ะ ก็ขอจบคลิป นี้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ขอ กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ